เอาละครับผมเรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับก็คือ iPhone SE สองพันยี่สิบ กับ iPhone เจ็ด นั่นเองนะครับผมสองตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมว่าไปนะครับถ้าเกิดคุณพูดเรื่องชิปนะครับผมมันก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่านะครับผมตระกูล iPhone เจ็ด ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะเล่นเกมหลายๆเกมแบบปรับสุดไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับหมายความว่าพอเล่นเกมแล้วเนี่ย frame rate มันวิ่งไม่เต็มนะครับผมบางเกมปรับ High Frame Rate ได้อย่างเช่น อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยนะครับผมคุณอาจจะไม่สามารถปรับสุดได้นะครับผมหรือว่านะครับคุณปรับสุดแล้วเนี่ยมันเกิดอาการกระตุกนะครับผมเครื่องร้อนพิกลอะไรประมาณนี้นะครับส่งผลให้คุณเล่นแล้วเนี่ยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับผมเล่นแล้วมันกระตุกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณพูดถึงเรื่องอื่นนะครับผมนอกจากเรื่องเกมแล้วเนี่ยการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับคุณเปิด Google Drive ทำงานนู่นนี่นั่นนะครับทำงานใน Google Doc อะไรพวกเนี้ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ กับ iPhone เจ็ด เนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะครับผมดีไซน์คล้ายๆกันมากนะครับผมอาจจะแตกต่างกันแค่สีอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่คุณเลือกเอานะครับคราวนี้พอเรามาพูดถึงเรื่องกล้องนะครับผมก็ต้องยอมรับว่า iPhone SE สองพันยี่สิบเนี่ยสามารถเก็บรูปนะครับผมเก็บภาพต่างๆนะครับผมการถ่าย landscape นู่นนี่นั่นเนี่ยเก็บ Dynamic Range ได้ดีกว่า แล้วก็คมกว่าในระดับหนึ่งนะครับผมสิ่งที่ iPhone SE สองพันยี่สิบ มีเหนือกว่าจริงๆแล้วนะครับก็คือการถ่ายในที่ที่แสงน้อยนะครับผมแล้วก็มีdetail มากกว่านั่นเองนะครับแต่ผมอย่างว่าแหละครับผม iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยมันไม่ได้มี Night Mode มาให้นะครับผมการถ่ายแสงน้อยเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเลยนะครับก็คือต้องใช้กล้องสดเอานะครับผมคราวนี้หนึ่งในเรื่องที่ผมสังเกตได้ก็คือว่านะครับผม iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีกล้องหน้าเนี่ยที่ถ่ายคนได้สว่างกว่านะครับผมในความคิดของผมนะหมายความว่านะครับถ้าเกิดคุณถือโทรศัพท์คุณอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแล้วมันคุณก็กดโฟกัสที่หน้าคุณนะครับผมแล้วคุณกดถ่ายเนี่ยตัว iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับผมจะ detect หน้าคุณได้ดีกว่านะครับผมส่งผลให้มันจะได้ balance color นะครับผม balance พวกความสว่างในภาพเนี่ยได้ดีกว่า iPhone เจ็ด นะครับผมแล้วมารุ่นต่อไปนะครับก็คือรุ่นที่แบบว่าถอดแบบมากันเลยนะครับก็คือรุ่น iPhone SE สองพันยี่สิบ ชนกับ iPhone แปด นะครับผมสามว่า สอง ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เท่ากันนะครับผมกล้องคล้ายๆกันนะครับผมดีไซน์เหมือนกันเดะอะไรประมาณนี้นะครับผมมองข้างหน้ามองข้างหลังเนี่ยเออมองข้างหลังอาจจะแตกต่างนะครับผมแต่ผมมองว่าไม่ใช่นัยสำคัญอะไรนะครับผมรวมถึงนะครับสิ่งที่อาจทำให้คุณตกใจก็อาจจะเป็นเรื่องราคานะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับเรื่องที่มัน concern มากๆเลยก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมสองตัวนี้ใช้แบตเตอรี่อันเดียวกันนะครับถามว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ กับ iPhone แปดเนี่ยตัวไหนแบตอึดมากกว่ากันนะครับผมก็ต้องบอกว่า iPhone SE นะครับแต่ก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่ามันอึดกว่าประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับผมเป็นเพราะชิปนะครับผมชิปมันใหม่กว่ามันประหยัดพลังงานได้มากกว่านะครับแล้วก็แรงกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่าไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นนัยสำคัญไหมมันเห็นผลขนาดนั้นไหมก็แล้วแต่กรณีนะครับผมถ้าเกิดว่าแบตคุณวัดกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอออาจจะเห็นผลนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานแต่แต่ละวันนะครับผมใช้ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างจะเห็นผลยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่า iPhone แปดเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกๆเกมนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปแกล้งมันโดยการโหลดเกมหนักๆเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับผมโหลดเกมแบบว่ากินทรัพยากรเยอะๆเข้าไปเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับผมปรับโหมด frame rate สูงก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมสามารถเล่นเกมที่ใช้แข่งได้ในเวลานี้ทุกเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Garena อาร์ โอ วี นะครับผมเอ่อ Speed Drifter อะไรพวกเนี้ยนะครับผมสามารถเล่นได้ด้วยความลื่นไหลมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับสุดได้นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่านะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดู task พวกนั้นนะครับคุณดูแค่ Netflix นะครับคุณซื้อมาคุณดูหนังดู YouTube ดูช่องผมอะไรประมาณนี้นะครับผม มันค่อนข้างจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับผมหน้าจอก็หน้าจอเดียวกันนะครับผมความสว่างเท่ากันนะครับผมไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆให้เราตกใจเลยนะครับเรียกได้ว่าก็แค่แบบคลอดลูกออกมาเป็น iPhone SE สองพันยี่สิบ เฉยๆนะครับผมไม่ได้มีความแตกต่างอะไรขนาดนั้นนะครับผมและอีกเรื่องที่ผมย้ำเลยก็คือเรื่องกล้องนะครับผมสองตัวนี้นะครับถามว่ากล้องใกล้เคียงกันไหมนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาเทียบกันตรงๆเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับผมคุณอาจจะแยกไม่ออกเลยก็ได้นะครับผมว่ากล้องตัวไหนออกมาจากตัวไหนนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับผมถ้าเกิดคุณดูไปลึกๆในด้านวิดีโอแล้วเนี่ยครับผมในรูปเนี่ยอาจจะไม่มีความแตกต่างเท่าไหร่นะครับผมแต่ในวิดีโอนะครับผมในการเก็บ Dynamic Range ต่างๆนะครับผมหรือว่าการกันสั่นเองนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าตัว iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยสามารถกันสั่นได้ดีกว่า iPhone8 นิดๆหน่อยๆนะครับผมรวมถึงนะครับผม Dynamic Range ของ iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีจนกระทั่งแบบว่าบางทีแล้วเนี่ยมันถ่ายแล้วมันกระพริบก็มีนะครับผมเหมือนตัว iPhone สิบเอ็ด เลยนะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปนะครับแต่ต้องยอมรับว่านะครับผม detail ใน iPhone8 เนี่ยค่อนข้างจะมืดกว่านะครับผมเห็นหลายๆอย่างได้น้อยกว่านะครับผมมันไม่ได้ดึง shadow ขึ้นมามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้เหมือนตัว iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับคุณยังเห็นพวกเฉดต่างๆนะครับผมคุณยังเห็นพระอาทิตย์อย่างชัดเจนอะไรพวกนี้นะครับผมสองตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับกันมากๆเลยนะครับหลายๆคนมีคนถามผมเยอะแยะเลยนะครับผมว่ามันยังไงดีนะพี่ไอ้สองตัวนี้นะครับก็ต้องบอกกันตามตรงว่าถ้าเกิดคุณชนกับ สิบ อาร์ นะครับผมความแตกต่างระหว่างหน้าจอเอยนะครับความแตกต่างของเครื่องนะครับผมดีไซน์ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับหลายๆอย่างมันเริ่มเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณเทียบกับรุ่นใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้เนี่ยมันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับหน้าจอมันเล็กกว่า iPhone สิบ อาร์ เห็นได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการที่จะดูคอนเทนต์ต่างๆในนั้นนะครับผมคุณต้องการที่จะดู YouTube จอใหญ่ๆนะครับหรือแม้แต่ว่านะครับผมสายตาคุณไม่ค่อยดีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับคุณต้องการที่จะเห็นตัวหนังสือที่ใหญ่ๆขึ้นนะครับผมมี space ให้กดอะไรมากขึ้นนะครับผู้หญิงหลายๆคนนะครับสาวๆหลายๆคนก็ต่อเล็บยาวอะไรประมาณนี้นะครับจะเล่นเครื่องเล็กๆก็แบบลำบากนิดนึงนะครับผมก็ต้องเล่นเครื่องใหญ่มากขึ้นอะไรประมาณนี้มันมีหลายเหตุผลมากๆนะครับหลายตัวแปรมากๆเลยนะครับผมในการเลือกสองรุ่นนี้นะครับซึ่งนะครับเรื่องที่ผมย้ำอยู่ตลอดก็คือเรื่องของ processor นะครับผมแล้วก็ความแรงเกี่ยวกับชิปของมันนะครับต้องยอมรับว่าทาง Apple นะครับไม่ว่าเขาจะทำมากี่ generation generation ก็ตามนะครับผมความแตกต่างระหว่างการใช้งานแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้กระโดดแบบว่าประมาณ สี่ห้า รุ่นอะไรประมาณนี้นะครับผมความต่างเนี่ยมันน้อยมากนะครับนอกจากว่าคุณจะทำงานอะไรหนักๆนะครับผมเช่นคุณตัดต่อวิดีโอในนั้นนะครับผมรวมถึงการเล่นเกมด้วยนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่า สิบ อาร์ ตัวนี้นะครับผมยังสามารถเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับเพราะขนาด iPhone แปด เนี่ยสามารถปรับสุดได้ในหลาย ๆ เกมนะครับผม iPhone สิบ อาร์ มาแรงกว่านะครับมันก็สามารถเล่นเกมใหม่ ๆ ได้นะครับผมสามารถใช้ frame rate สูงได้ในหลาย ๆ เกมแล้วนะครับผมถึงแม้นะครับว่าบางเกมที่มันหนักจริง ๆ นะครับผมเช่นเกมใหญ่ ๆ เลยพวกนี้นะครับผมเกมแบบ Open World อะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหานะครับผมในการเล่นนะและอีกเรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ คนสงสัยก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมของระหว่าง iPhone สิบ อาร์ กับ iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับก็ต้องยอมรับว่า iPhone สิบ อาร์ เนี่ยมีความอึดด้านแบตเตอรี่มากกว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับแล้วความจริงแล้วเนี่ย iPhone สิบ อาร์ เนี่ยมีแบตเตอรี่ที่อึดกว่า iPhone สิบเอ็ด ด้วยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะอึดกว่าประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับผมผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับ iPhone สิบ อาร์ ที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยดันมีแบตที่อึดกว่า iPhone สิบเอ็ด นะครับผมก็เรียกว่า benchmark ได้ออกมาประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องกล้องนะครับผมหลายๆคนอยากถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงว่านะครับผมการที่มีเซ็นเซอร์เดียวกันระหว่างสองรุ่นนี้นะครับผมแตกต่างแค่ชิปเนี่ยผลแตกต่างเนี่ยมันน้อยมากจริงๆนะครับไม่ว่าคุณจะลองใน Portrait Mode นะครับผมไม่ว่าคุณจะลองถ่ายในที่กลางคืนอะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าถ่ายในที่ outdoor กว้างๆนะครับผมเข้าแสงเข้าอะไรไปเนี่ยความแตกต่างเนี่ยค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับผมจากรุ่นเดิมๆนะครับผมเทียบกับ iPhone SE เนี่ยความแตกต่างก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งคุณอาจจะมองไม่เห็นหรอกนะครับแต่ว่า iPhone สิบ อาร์ เนี่ยยิ่งไม่เห็นหนักเลยนะครับผม สิ่งที่คุณจะเห็นผลต่างจริงๆก็คือเรื่องกล้องหน้านะครับผมระหว่าง iPhone สิบ อาร์ กับ iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับผมซึ่งกล้องหน้าของ iPhone SE สองพันยี่สิบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่านะครับความที่มันมีชิปแบบใหม่นะครับผมการประมวลผลแบบ เอ ไอ แบบใหม่นะครับผมสามารถทำให้มันดึงหน้านะครับผมดึงให้มันหน้าคุณใสขึ้นอะไรพวกนี้ทำให้หน้าคุณเนี่ยสว่างขึ้นนะครับผม balance กับเฟรมคุณมากขึ้นเนี่ยได้ดีกว่านะครับผมแต่ว่าก็ต้องย้ำก่อนอีกทีด้วยนะครับผมว่ามันแล้วแต่กรณีนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์แสงง่ายๆแสงเดียวกันแสงเข้าหน้าอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับผมจะต่างกันแค่แบบเวลาคุณย้อนแสงนะครับหรือว่าแสงเข้ามาครึ่งเดียวอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะเห็นผลต่างระหว่างกล้องหน้าของ สอง รุ่นนี้นะครับผมนอกนั้นเนี่ยไม่เห็นผลต่างเลยจริงๆนะครับผมตัวต่อไปนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวล่าสุดแล้วนะครับผมเหมือนกันทุกอย่างนะครับชิปเหมือนกันทุกอย่างนะครับก็คือ iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับผมกับ iPhone สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมคราวนี้เรื่องกล้องเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมาระดับหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่แบบว่า generation leap นะครับผมไม่ใช่แบบว่ามันห่างกันจนรู้สึกได้เลยขนาดนั้นนะครับผมจะมีบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับผมที่ สิบเอ็ด เนี่ยเขาเทพกว่านะครับผมนอกนั้นเนี่ยคล้ายๆกันหมดนะครับตัว iPhone สิบเอ็ด เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ที่อึดกว่านะครับผมไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับอึดกว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ อยู่แล้วนะครับเป็นเพราะว่านะครับผมความที่ตัวเครื่องมันใหญ่กว่านะครับผมแบตเตอรี่มันก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับอาจจะเป็นพี่น้องคนละพ่อเลยก็ว่าได้นะครับผมเรื่องกล้องเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายนะครับผมแต่หลายๆสถานการณ์แล้วนะครับ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยจะมีภาษีดีกว่านะครับผมในการทำให้รูปมันคมกว่านะครับผมรวมถึงยังมี Night Mode กับ Deep Fusion ด้วยนะครับผมหมายความว่านะครับถ้าเกิดคุณถ่ายใน environment ที่แบบ Deep Fusion มันจะทำงานนะครับผมเช่นตอนที่มันมีเฉดนิดๆนะครับผมสถานการณ์สลัวๆอะไรพวกนี้นะครับผมเวลา Deep Fusion มาทำงานปุ๊บเนี่ย iPhone สิบเอ็ด จะคมกว่าในทุกกรณีนะครับผมรวมถึง Night Mode นะครับในการถ่ายตอนกลางคืนนะครับถึงแม้นะครับว่าเลนส์ Ultra Wide ใน iPhone สิบเอ็ด นะครับผมจะไม่สามารถถ่าย Night Mode ได้ในทุกกรณีนะครับผมแต่ว่านะครับพอมันมี Night Mode อยู่ในเลนส์ wide ธรรมดาแล้วเนี่ย iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยมันภาพมันมืดเกลี้ยงไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าถ่ายตอนมืดๆชนกันนะครับผม iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยหายนะครับผมมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยยังเห็นภาพ detail อย่างชัดเจนนะครับผมความที่ iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับผมมีเลนส์แค่ตัวเดียวนะครับทำให้มันไม่สามารถถ่ายมุมกว้างได้เหมือน iPhone สิบเอ็ด นะครับผมต้องยอมรับอย่างนี้นะความการที่มีมุมกว้างเนี่ยหลายๆคนชอบเป็นแฟนของ Ultra Wide นะครับผมชอบถ่ายมุมกว้างอะไรเงี้ยก็จะได้เปรียบมากนะครับส่วนเรื่องฟีเจอร์วิดีโอหลายๆอย่างเนี่ยเรียกว่าคล้ายๆกันมากเลยนะครับผมคราวนี้ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยจะมีกันสั่นที่ดีกว่านะครับผมตัว iPhone SE สองพันยี่สิบ แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ยังเห็นแบบภาพกระพริบอยู่เหมือนกันนะครับคราวนี้เรื่องรูปภาพนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดคุณดูแบบจับผิดจริงๆนะครับ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยจะมีการตัดขอบที่เนียนกว่านะครับผมจะมีการตัดขอบที่มันดูแบบเออสบายตามากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยหลุดอะไรเท่าไหร่นะครับไม่เหมือน iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับผมที่อาจจะมีโอกาสหลุดได้เลยครับบางทีกดถ่ายอย่างนี้นะครับผมไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยควรจะเบลอไม่เบลออะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าการถ่ายเข้าไปในแก้วนะครับผมถ่ายติดแว่นอะไรพวกนี้นะครับผมเออตรงกระจกอาจจะมีโดนกินไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม iPhone สิบเอ็ด เนี่ยโดนกินจริงนะครับผม iPhone SE สองพันยี่สิบ มันก็จะโดนกินมากกว่าอีกนะครับผมเพราะตัวกล้องของมันเนี่ยมีตัวเดียวนะครับผมไม่มีตัวกล้องตัวอื่นช่วยนะครับพอ iOS ออกมาใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น iOS สิบสี่ สิบห้า สิบหก อะไรพวกนี้นะครับผม สิบเจ็ด ก็ก็ตามนะครับผม <laughs> เรียกได้ว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยก็สามารถอัพได้ตามไปเรื่อยๆนะครับอัพตามรุ่นพี่ได้เลยนะครับผมอ่ะผมแถมให้แล้วกันนะครับผมเป็นการคาดเดานะครับผมเป็นการคาดคะเนแล้วกันนะครับกับ iPhone SE สองพันยี่สิบ กับ iPhone สิบสอง ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับผมคือถ้า iPhone สิบสอง ปกติแล้วมันเปิดตัวมาแบบหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว หกจุดสอง นิ้วอะไรเนี่ยก็ไม่ได้มีคู่แข่งอะไรขึ้นมานะครับผมแต่คราวนี้มันมีข่าวลือนะครับผมว่า iPhone สิบสอง เนี่ยจะออกมาทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับผมซึ่งรุ่นเล็กสุดของมันเนี่ยก็จะเป็น iPhone สิบสอง แบบ ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับผมซึ่งตัวเครื่องของมันนะครับผมจะมีขนาดใกล้เคียงมากๆนะครับกับ iPhone SE สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับผมส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะลังเลม มากๆเลยนะครับผมการจับถือกันอะไรเนี่ยแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่ว่าไอ้ ห้าจุดสี่ นิ้วตัวนั้นเนี่ยเป็นดีไซน์แบบใหม่ด้วยนะครับผมมีติ่งนะนะครับผมหน้าจอเต็มจอมีติ่งนะครับแต่ว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นดีไซน์แบบเก่าแล้วนะครับผมแต่ตัวเครื่องมันเท่ากันนะครับถึงแม้นะครับ iPhone สิบสอง จะมีสถาปัตยกรรมของชิปแบบใหม่นะครับก็คือ เอ สิบสี่ Bionic ก็จริงนะครับผมแบบ เจ็ด นาโนเมตรนะครับทำงานได้แรงกว่าประหยัดไฟได้มากกว่าอะไรนะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำงานหนักๆอะไรจริงๆเนี่ยมันไม่เห็นผลต่างอะไรขนาดนั้นนะครับผมใน สอง รุ่นนี้นะซึ่งนะครับความที่มันเป็นรุ่นใหม่นะครับผมมันประหยัดไฟมากกว่านะครับแบตมันอึดกว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ อยู่แล้วนะครับผมหน้าจอมันก็สวยกว่านะหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมรุ่นใหม่มีข่าวลือออกมานะครับหน้าจอเนี่ย contrast ratio สวยนะครับผม dynamic range ดีนะครับผมตัว iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเป็นแค่จอ แอล ซี ดี นะครับผมดูหนังดูอะไรเนี่ยความมันมันแตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับระหว่าง iPhone สิบสอง ตัวใหม่นะครับที่เป็นตัวเล็กเนี่ยกับ iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยความแตกต่างมันชัดเจนนะครับรวมถึงเรื่องกล้องนะครับผมที่จะมี สอง เลนส์ออกมาด้วยนะครับผมเหมือน iPhone11 เลยนะครับผมแต่ว่านะครับผมจะมีการเปลี่ยนเซ็นเซอร์แบบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ในเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Wide นะครับผมรวมถึงการใส่กันสั่นเข้าไปเลนส์ใน Ultra Wide ด้วยนะครับส่งผลให้นะครับผมมันอาจจะทำให้ iPhone สิบสอง เนี่ยสามารถถ่าย night mode ได้ทุกเลนส์แล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องหนักใจนะครับสำหรับคนที่มี iPhone SE สองพันยี่สิบ ในตอนนั้นนะครับผมว่าโอ้โหทำไมผมไม่รออะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็อีกไม่กี่เดือนนี้แล้วนะครับความแตกต่างระหว่าง iPhone สิบสอง ที่กำลังจะออกกับ iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยมันก็จะต่างกันระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องและดีไซน์อะไรเนี่ยหลายๆคนก็คงตัดสินใจได้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจคุยภายงานจะใครหลานนะครับหรือใน YouTube Channel นะครับ เค พี ขีด เค ยู ไอ พี เอช ไอ KP KhuiPhai นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ที่ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเตรียมตอบตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมสวัสดีนะครับผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ